จุ๊ดจุ๊ดจุ๊ด
เออ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ขัด
บ๊ายบาย ไปโรงเรียน รองเท้า ไปโรงเรียนแล้วค่ะ ไปโรงเรียน
รองเท้าผ้าใบ
รองเท้าผ้าใบอ้าวใส่นี่นี่นี่
ใส่ให้หน่อย
อ้าว ข้างนี้ โอ้ยมันงอดสิบตอดปะนี่ลืมไข่สันออกเอาใส่ยัดเข้าไป ยัดเข้าไป ได้ปะ
ไฟมันจะเข้าอ่ะ เอ้ย
เอาเด้อ ยัดยัดเออ ข้างนี้ปะนี่
เดี๋ยว
เอาข้างนี้ เนี่ย ก่อนไปโรงเรียนทำยังไงคะ น้ำเอาอยู่บ่น้ำเอาละได้ละบ่
ยัง
นี่เอาขวดนี่ขวดหน่อยนี่
ไม่
เอาขวดใดอีก
ไม่เอาอันเนี้ย
เอาขวดใดอีก
เอาขวดที่มันยาวอ่ะ
ขวดสีฟ้าบ่ ป้ายสวยๆให้ดูหน่อย เร็ว ไปแล้ว
เอามาเร็ว
เอาขวดน้ำมาสั่น
นี่เดี๋ยวขวดนี้ก็ได้นี่ลูกนี่
เอาขวดนี้ลูกนี่
ไม่
จะเอาขวดสีฟ้าบ่
มันจะ โอ้